Prime. Make every day your prime.
ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุดในทุกวันและทุกวัยกับศรีสุดา สวัสดีค่ะ Make Everyday Your Prime ดิฉันศรีสุดาวินิสุวรรณค่ะ วันนี้มาชวนคุยในเรื่องของศิลปะบำบัดนะคะ พอเราคุยในเรื่องของศิลปะบำบัดเนี่ย หลายๆคนอาจจะคิดว่ามีปัญหาแน่ๆเลยจะต้องมาบำบัดหรือเปล่า หรือว่าจะต้องมีปัญหาหรือว่าจะต้องเกิดอะไรที่ไม่ค่อยสบายใจถึงจะต้องบำบัด ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าบำบัดอาจจะทำให้รู้สึกแบบนั้นนะคะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นเรื่องขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีแล้วกันนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยค้นพบตัวเองหรือว่าค้นพบทางออกใหม่ๆ ซึ่งวันนี้จะคุยในเรื่องของศิลปะบำบัดในวัยพรามค่ะ ไปเจองานวิจัยมาชิ้นหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเรื่องของศิลปะกับวัยพรามเนี่ยสามารถที่จะทำให้คนที่อยู่ในวัยนี้ค่ะ ค้นพบตัวเองนะคะ หรือว่า ก้าวข้ามขีดจำกัด หรือว่าค้นพบความสามารถใหม่ๆของตัวเอง แต่ยังไงก็ตามเนี่ย คนในวัยนี้ก็อาจจะไม่กล้าทำในสิ่งใหม่ๆเหมือนกันนะคะ หรือว่าไม่ค่อยเห็นประโยชน์ หรืออาจจะเป็นเรื่องของศิลปะเป็นเรื่องที่ไกลตัวค่ะ เพราะว่าในอดีตอาจจะไม่เคยสนใจหมายถึงอันนี้หมายถึงคนที่ไม่ได้สนใจเรื่องนี้นะคะ ก็เลยจะมีวิธีกระบวนการขั้นตอนในการที่เอาศิลปะเข้ามาบำบัดให้กับคนวัยพรามนี้ ซึ่งวันนี้จะนำงานวิจัยชิ้นนี้มาเล่าให้ฟัง แล้วก็มากไปกว่านั้นนะคะ จะนำศิลปินที่เป็นศิลปินมืออาชีพเนี่ยมาช่วยกันแชร์ค่ะ ช่วยกันพูดคุยนะคะว่าจากงานวิจัยที่ออกมาเป็นแบบนี้ช่วยบำบัดในกลุ่มวัยพรามได้ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยอาชีพศิลปินเองหรือว่าการที่เขาได้ไปพบปะคนที่มาเรียนรู้ศิลปะเนี่ย งานวิจัยชิ้นนั้นกับในทางปฏิบัติจริงเนี่ยสอดคล้องหรือเอาไปด้วยกันยังไงบ้างนะคะ วันนี้ทาง Make Everyday Your Prime เนี่ยเราเชิญคุณเพียวโลกุตราค่ะ หรือว่าเป็นเจ้าของนะคะ เป็นศิลปินใน Instagram จะใช้ชื่อว่า Pure Create นะคะ ปัจจุบันนี้มีผลงานมากมายเลยนะคะ ถ้าใครเป็นคนติดตามเรื่องศิลปะอาจจะเคยได้เห็นมาบ้าง เดี๋ยวนี้เชิญคุณเพียวมาคุยกับเรานะคะ คุณเพียวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ มาคุยกันในวันนี้
ขอบคุณพี่ต่ายนะครับที่ชวนมา
ค่ะ เมื่อกี้เกริ่นไปค่ะว่าคุณเพียวเนี่ย ปัจจุบันนี้เป็นศิลปินภาพวาด ขยายความนิดนึงดีกว่า เพราะจริงๆในหมวดศิลปินเองนี่ก็มีหลากหลายเนาะ คุณเพียวทำอะไรอยู่บ้าง
มีหลากหลาย ก็ที่เพียวจะอธิบายตัวเองก็คือเป็น illustrator ครับคือเป็นวาดภาพแนวเป็นภาพประกอบเป็นภาพที่สามารถนำไปใช้ ประกอบบทความเอาไปใช้กับงาน commercial เอาไปอยู่บน product design ต่างๆเหล่านี้ได้ครับนอกเหนือจากการที่เป็นรูปแบบ painting ติดบ้านอย่างเงี้ยครับ ก็คือเป็น artist illustrator ครับผม
คุณเพียวทำอาชีพนี้มานานกี่ปีแล้วคะเนี่ย
จริงๆแล้วเพียว เริ่มวาดรูปเลยเนี่ยตั้งแต่เรียนจบเลยครับตั้งแต่ ย้อนนานนานไปไหม13 ปีครับ
โอ
ประมาณ13
้
ใช่
ค่ะ
จบมา13 ปีละ
แล้วก็ประกอบอาชีพนี้เลย นอกจากวาดรูป แล้วก็ทราบมาว่ามีการสอน มีคนมาเรียนวาดรูปกับคุณเพียวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตอนนี้คือทำสตูดิโอเองนะครับ แล้วก็ จะเหมือนแบบเป็นคล้ายๆ art circle อะครับ ไม่ได้เหมือนกับไม่ได้มีแบบหลักสูตรอะไรที่เหมือนแบบจริงจังมากๆ ก็คือใครอยากผ่อนคลาย อยาก มีอยากแบบวาดรูปทำผลงานทำของขวัญอย่างเงี้ยไปให้คนรักอย่างเงี้ยครับก็คือสามารถแบบว่า มาที่สตูเพียวแล้วก็บอกว่าโอเควันนี้มีโปรเจกต์นี้นะอยากทำของชิ้นนี้อยากวาดรูปนี้ มาอย่างเงี้ยครับก็เหมือนเป็น hobby มากกว่าเป็นแนว hobby ครับ
ค่ะ แต่ว่าในยุคนี้คือสาเหตุที่วันนี้เชิญคุณเพียวมาคุยด้วย เพราะว่าในยุคนี้เรามองว่าคนเริ่มหากิจกรรม ที่จะใช้อาจจะเติมเต็มหรือว่าหา skill ใหม่ๆ หรือว่าใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แต่ว่ามันมีเรื่องของการเพื่อการบำบัดด้วยค่ะ ในฐานะเป็นศิลปินมา10กว่าปีนี่นะคะ เคยได้ยินเรื่องพวกนี้ไหมคะ แล้วในความเป็นจริงเนี่ยมีคนเข้ามาแบบมาหาคุณเพียวเพื่อที่จะบอกว่าอยากจะใช้ศิลปะให้ช่วยบำบัดที ในชีวิตจริง
ของเพียวเนี่ยคือที่สตูดิโอเพียวอ่ะจะมีเหมือนแบบไม่ได้จำกัดอายุเลยครับก็จะมีตั้งแต่เด็กเล็กๆเลยก็แบบว่าพ่อแม่ก็จะพามานั่งวาดรูปด้วยกันหรือจะมีผู้ใหญ่หรือว่าเด็กวัยรุ่นผู้ใหญ่วัยทำงานก็จะมีแต่ว่าเขาจะไม่ได้บอกว่าอ๋อพี่มาวันนี้พี่ต้องการบำบัดแต่ว่าจะเป็นออกแนวเหมือนแบบต้องการ relax มากกว่าซึ่งในความหมายของความ relax เนี่ยเพียวคิดว่าน่าจะใกล้เคียงกับการเหมือนแบบบำบัดก็คือเรามาเหมือนเพื่อผ่อนคลาย tension ของตัวเองระหว่าง weekday ในช่วง weekend อย่างเงี้ยทำให้เหมือนแบบเตรียมความพร้อมปรับ mood ปรับอารมณ์ตัวเองเพื่อที่จะ พร้อมไปทำงานใน week ถัดไปอย่างนี้มากกว่าครับ
ก็คือก็มีบ้างที่เข้ามาเพื่อที่จะ ปรับอารมณ์หรือว่าโอเคเคลียร์สมองด้วยกิจกรรมบางคนเคลียร์สมองด้วยการเดิน
ใช่
แต่ว่าเคลียร์สมองด้วยการไปวาดรูปก็ช่วยได้ใช่ไหม
ใช่ครับคือเพียวว่าการวาดรูปเนี่ยคือพี่อย่างที่บอกว่าอย่างที่สตูดิโอเนี่ยให้คนที่มาเป็นคนกำหนดโจทย์คือ
อืม
ยกเว้นว่าเขาอยากให้เพียวช่วยคิดให้นะว่าอาทิตย์นี้ทำอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยเพียวก็จะ
อืม
ช่วยคิดให้แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอะ เหมือนคนอันนี้พูดถึงวัย PRIME ละกันนะครับจริงๆเด็กๆก็มีด้วยเหมือนแบบวันนี้มาเขาจะมี goal ของเขาเองว่าวันเนี้ยอยากวาดรูปอะไรเนี่ยครับ
อืม
ก็ถ้าสมมุติว่าเป็นผู้ใหญ่วัยทำงานเนี่ยบางทีเขาก็มาแล้วเขาเหมือนแบบ ช่วงที่อาทิตย์ที่ผ่านมาหรือวันก่อนเนี่ยเปิดไถ feed ใน Instagram แล้วก็เจอหมาจิ้งจอกเนี่ยน่ารักมากเลยอยากมาวาดอย่างเงี้ยก็เป็นการเหมือนกับเป็นการ
อา
relax ของเขาก็จะมีโจทย์มาแล้วเพียวก็เหมือนแบบจะช่วยทีเนี้ยเรื่องความผ่อนคลายเนี่ยมัน น่าจะเกิดในช่วงของการที่เราเนี่ย paint ได้ระบาย
อื
คือคำว่าระบายสีอ่ะมันก็คือการระบายมันเป็น expression มันคือระบายหรือการระบายอารมณ์เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ระบาย อืม อืม
คนส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยเขาจะเกิดสมาธิมากเวลาที่เขาแบบว่า
อืม
ระบายสี หลักๆเลยนะครับช่วงระบายสีคนที่มาปุ๊บแล้วบอกว่าเออวาดรูปไม่เป็นอะไรเงี้ยเพียวก็จะเหมือนแบบไม่เป็นไรเดี๋ยวเพียวแบบขึ้นให้เพียวก็จะวาดโครงให้
อืม
เป็น subject ที่เขาต้องการแล้วเขาก็จะมาแค่เหมือนแบบระบายสีแล้วเราก็คอยไกด์นะคอยผสมสีให้ว่าถ้าอยากได้สีนี้ต้องผสมยังไงอะไรเงี้ยจะเป็นแนวเนี้ยแบบผ่อนคลาย relax มากกว่า แล้วก็จะมีบางคนที่มาลองแล้วก็จะเครียดมากก็เหมือนแบบจะเกรงมือจะเกรงแบบว่าจะเกรงพยายามให้มัน
อืม ค่ะ
control มากๆเราก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรหายใจก่อน relax ผ่อนคลายคือการระบายสีเนี่ยบางทีถ้าเราเกรงมือมากเกินไปอ่ะมันก็จะ
อืม ค่ะ
tense แล้วมันก็จะไม่อยู่ในเส้นอยู่ดี even ว่าเราพยายามเท่าไหร่ก็ตามแต่ว่าถ้าสมมติว่าเรา
อืม อืม
relax เนี่ยมันกลายเป็นว่าเราสามารถ control กล้ามเนื้อมือของเราได้ดีขึ้น control สติของเราได้ดี
อืม อืมคือฟังแล้วก็จริงๆก็ต้องบอกคุณผู้ฟังคุณผู้ชมแล้วบอกคุณเพียวว่าเห็นด้วยอย่างมากเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยไม่เคยคิดนะว่าจะ paint ได้ มีอยู่ช่วงหนึ่งสักปีสองปีที่ผ่านมาก็ลองหัดดูเพราะว่า อุปกรณ์หรือวัสดุมันหาซื้อได้ง่ายอะเนาะก็ลองทำดูพอผลมันออกมาเอาจริงๆมันคงไม่ได้สวยหรอกแต่แบบ
ครับ
มันออกมาเป็นรูปภาพได้ <laughs> แล้วก็
ก็ภูมิใจ
เกิดความภูมิใจคือมันเหมือนกับเห็นคือในงานวิจัยชิ้นนี้ค่ะเขาบอกว่าการมองเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยจะทำให้คนวัยพรามหรือคนที่มีสูงอายุประมาณ 40-50 เนี่ยนะคะเกิดความมั่นใจแล้วก็ทำให้เกิดบุคลิกภาพที่แข็งแรงจัดการความเครียดแล้วก็ลด การพึ่งพาคนอื่นคือมันเหมือนกับ หาอะไรสักอย่างมาทำให้คนในวัยเนี้ยมีความรู้สึกมั่นใจขึ้นวาดรูปมันก็เป็นเครื่องมือหนึ่งเนาะ ใช่ไหมคะเขาอาจจะทำอย่างอื่นทำกับข้าวก็ได้ใช่ไหม
ใช่ทำต้นเขาเรียกว่าอะไรดูแลต้นไม้
อา
ปลูกผัก หรือว่าไปร้องคาราโอเกะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ไหมคะ อาใช่ไหมคะเออแต่จริงๆ
ครับ
สมัยเด็กๆก็จะเห็นมีผู้สูงอายุชอบไปเต้นลีลาศมันอาจจะเป็นกิจกรรมที่แบบสร้างความมั่นใจให้นะคะทีเนี้ยวันนี้เราโฟกัสในเรื่องของวาดรูปเพราะว่ามันอาจจะต้องมีทฤษฎีมีทักษะเกี่ยวกับเรื่องของวาดรูปเข้ามาแล้ว แปลงมาเป็นผลลัพธ์ต่างๆนะถามคุณเพียวเรื่องทฤษฎีเลยดีกว่าค่ะในฐานะที่ศึกษามาทางด้านศิลปะเนี่ยนะคะทักษะของการเป็นคนวาดรูป ได้นะไม่ต้องสวยนะเอาวาดรูปได้ก่อนเขามีทักษะเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างคะ
ครับ เออเดี๋ยวพี่บอกก่อนพี่บอกไม่ได้เรียนศิลปะโดยตรงพี่จบนิเทศศาสตร์จุฬาเรียนเรียนเอกวารสารเลยเรียนเป็นนักข่าวแบบพี่ต่ายเลยแล้วก็เรียนโทโฆษณา
อ๋อ
ใช่แต่ว่าเพียวอ่ะพอดีในภาควิชาโฆษณาเนี่ยมี เหมือนแบบ วิชาเกี่ยวกับนิเทศศิลป์เป็นแบบกราฟิกออกแบบอะไรเงี้ยแล้วเพียวทำงานส่งไปแล้วอาจารย์บอกว่าเนี่ยเออเหมาะกับการทำภาพประกอบนะอะไรเงี้ยก็เลยมาศึกษาด้านนี้ต่อเองแต่ว่าจริงๆแล้วจะบอกเลยว่าตั้งแต่เด็กเลยเป็นคนชอบวาดรูปอยู่แล้วครับก็คือหัวมันมาด้านเนี้ยแหละว่าจริงๆอะชอบฉันชอบวาดรูปแล้วก็วาดรูปตลอดวาดรูปในหนังสือเรียนวาดรูปในสมุดอะไรเงี้ยว่างๆมัน
อืม
คือ ถ้าถามว่าต้องมีทักษะอะไรบ้างอ่ะเพียวว่า ขอกลับไปพูดเรื่องที่พี่ต่ายบอกว่า กิจกรรมของวัยกลางคนน่ะว่ามันมีการปลูกผักร้องเพลงทำสวน
อืม อ่ะ ลีลาค่ะ
ลีลาอะไรอย่างเงี้ยคือเพียวมองว่าถ้าเป็นส่วนของศิลปะเลยเนี่ยมันมีความเป็น subjective มากกว่า
อืม
กิจกรรมอื่นๆที่พี่ต่ายพูดเพราะว่าศิลปะมันกว้างกว่าคืออย่างที่เพียวบอกว่าอาทิตย์เนี้ย นักเรียนเพียวมาแล้วเขาบอกว่าเขาอะอยากวาดอะไรอย่างที่บอกคือแต่ละคนอะมีความต้องการที่ไม่เหมือนกันก็สามารถ
อืม
custom ได้ก็
อืม
หลักๆเลยเพียวคิดว่าทักษะที่ควรจะมีก็คือ จินตนาการคือมีความคิดหลักทุกอย่างเริ่มจากความคิดครับคือถ้าสมมติว่า
อืม
เรามีความเครียดแล้วเราอ่ะอยากจะ create อะไรบางอย่างที่มันเป็นฝั่ง positive เนี่ยมันก็เริ่มจากความคิดของเราว่าโอเควันนี้เราอยากจะวาดอะไรที่มันจะส่งผลให้ชีวิตของเราหรือว่า
อืม
moment นั้นของเราเนี่ย spark joy ดีขึ้นครับ
อ่า
ก็อันดับแรกเลยก็คือทักษะเรื่องความคิดนี่แหละฮะ
ต้องรู้ว่าโอเควันเนี้ย จะสร้างอะไรขึ้นมาจะวาดรูปเนี่ยจะสร้างอะไรขึ้นมาใช่ไหมคะ
คือใช่คือเราไม่ต้องสร้าง จากจินตนาการ blank ในหัว blank ของเราเลยบางทีเราได้รับสิ่งที่เขาเรียกว่าแรงบันดาลใจหรือ inspiration ที่คนชอบถามว่าทำงานชิ้นนี้ออกมามีแรงบันดาลใจอะไรเนี่ยแหละคือจุดกำเนิดของ
อืม อืม
การที่เราจะมาแบบวาดรูปกัน
อ่า
สมมติ บอกว่าเราไปเจออะไรมาที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่า มันเหมือนแบบเห็นแล้วใจฟูหรือว่าเจอ
อืม
เลื่อนคลิปใน Instagram ไปเจอคลิปแบบหมาน่ารักมากอะไรเงี้ยแค่นี้ก็เหมือนแบบเป็นแรงบันดาลใจให้เราแล้ว
อยากวาดจังอืม
เป็นสิ่ง ที่
มีเพื่อนในวัย PRIME คนหนึ่งเขาชอบฟุตบอลมากค่ะ
ครับ
แล้วเขาก็ ซื้อตั๋วไปดูบอลที่อังกฤษ
อ่ะ
ทีมลิเวอร์พูล
ครับ ครับ
แล้วเขารู้ว่าแมตช์นั้นเขาจะได้เจอเขาจะว่าเป็นนักเตะหรืออะไรก็ไม่แน่ใจเพราะไม่ใช่เป็นคนดูบอลเขาวาดภาพของนักกีฬาคนนั้นอะ
อืม
และเขาก็ไม่ใช่ artist นะเขาก็เป็นแบบ คนอายุ40กว่าๆ50ที่แบบชอบกีฬา
อืม
เสร็จปุ๊บเขาไปถึงที่สนามแอนฟิลด์ที่อังกฤษเขาก็เอารูปนั้นนะคะที่เขาวาด ไปยื่นให้นักกีฬาคือแบบอย่างน้อยให้นักกีฬาเซ็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือมีความรู้สึกว่าโอ้โหมันไกลไปเกินกว่าศิลปะบำบัดอีกนะอันเนี้ย คือแบบ aim high แล้วก็ทำให้สำเร็จได้ด้วยคือมันเหมือนกับอย่างที่น้องเพียวบอกเลยแบบเราก็ต้องคิดก่อนอ่ะอย่างคนนี้ชอบฟุตบอลมันก็มี inspiration อะไรในการวาดหน้านักกีฬาคือ
ครับ
วาดไม่เหมือนเป๊ะหรอกแต่ก็ดูแล้วก็เหมือนนะ
ชื่นชมชื่นชม
เนาะ
คือเอาสิ่งที่ตัวเองหลงใหลเนี่ยมาเป็นจุดเริ่มต้นเนี่ยคือสิ่งที่ง่ายเลยอย่างเพียวมองถ้าสมมติว่าอย่างพี่ต่ายอ่ะจะเริ่มวาดรูปอ่ะพี่ต่ายชอบดำน้ำใช่ไหมก็คิดว่าพี่ต่ายอาจจะอยากวาดแบบว่าโลกใต้น้ำวาดแบบ
อืม ค่ะ
สัตว์ในทะเลอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ก่อนไปเห็นเพราะว่ารูปวาดที่วาดแรกๆคือรูปดำน้ำหมายถึงว่าที่วาดรูปคนน่ะคือรูปดำน้ำตัวเองแล้วก็ทุกวันแล้วตอนนี้ก็หยุดวาดไป2-3
อ่า
เดือนก็มาพลิกดูว่าวาดไปได้ยังไงนะอะไรอย่างเงี้ย
นี่แหละเนี่ย
มันก็ทำให้ความสุขดีเนาะ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ทีเนี้ยในเรื่องของ ปฏิกิริยาทางอารมณ์จริงๆคุณเพียวก็ได้เกริ่นไปบ้างเล็กน้อยมีสมาธิมีเรื่องกล้ามเนื้ออะไรคือแบบสมมติเด็กมาเรียนวาดรูปเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรสนุกสนานแต่คนที่เป็นผู้ใหญ่เขาอาจจะมาด้วยเหตุผล แตกต่างจากเด็กๆนะคะเท่าที่คุณเพียวเห็นแล้วกันเพราะว่าในงานวิจัยก็บอกว่ามันจะทำให้มีความมั่นใจ
ครับ
มีความเป็นส่วนหนึ่งของสังคมอะไรพวกนี้ อย่างลูกศิษย์ที่มาเรียนนะคะเด็กที่ได้เรียนที่ได้วาดภาพออกมาสำเร็จกับผู้ใหญ่ที่วาดภาพออกมาสำเร็จ ผลเขาเรียกปฏิกิริยาของแต่ละอายุเนี่ยแตกต่างกันไหมคะเท่าที่เคยสัมผัส
จริงๆแล้วอ่ะฟิลแอบคิดว่าอายุไม่ matter เลย
อ่า
ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับบอกว่าอย่างที่บอกมัน subjective มากมันแบบปัจเจกมากแต่ว่าส่วนใหญ่เรามาวาดก็จะ
อืม
happy happy กับผลงานอย่างเมื่อวานมีน้องเด็กยังไม่4
อืม
ขวบเลยครับมาวาดรูปกับคุณพ่อคุณแม่ ก็วาดรูปเหมือน วาดรูปจริงๆแล้ว น้องเรียนบัลเล่ต์แล้วก็อยากวาดรูปเหมือนนักบัลเล่ต์ก็วาดรูปนักบัลเล่ต์3
อืม
คน แล้วเพียวก็ให้แบบ
ค่ะ
คือเด็กเนี่ยอย่างถ้าเด็กเล็กๆอย่างเงี้ยเขาจะยังไม่สามารถแบบเห็นภาพรวมตอนจบได้เขายังไม่สามารถแบบสเก็ตแล้วทำตามสเก็ตของตัวเองได้อันเนี้ยก็คือเหมือนเซอร์ไพรส์ไปทีละ step ตอนแรกวาด
อืม
นักบัลเล่ต์ก่อนใส่ tutu สีชมพู3 คน แล้วเสร็จแล้วครูเพียวก็ถามเขาว่าเอออยากได้ผมสีอะไร แล้วน้องก็ผมสีแดงละกันแล้วก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเด็กก็จะมีความลังเลเดี๋ยวก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา experiment ละกันสรุปว่าน้องพูดมาสามสีมีแดงเหลืองชมพูก็ให้แบบนักบัลเล่ต์เป็นสีผมสามสีไม่เหมือนกันไปเลยแล้วเสร็จแล้วสิ่งที่มันไม่ใช่สิ่งที่ผู้ใหญ่อย่างเราจะ expect ว่า
อืม
เราจะวาดรูปนักบัลเล่ต์ผมสีแดงสีชมพูและสีเหลืองอยู่ในรูปเดียวกันแต่ว่านี่คือจินตนาการของเด็กที่ออกมาแล้วก็เราก็เป็นผู้ใหญ่พ่อคุณพ่อคุณแม่เขาก็เห็น
อืม อืม
ผลลัพธ์ออกมาว่าโอเคนี่คือจินตนาการของลูกแล้วมันก็ออกมา surprisingly good ก็คือแบบมันก็ยังสวยอยู่มันก็มีความแบบ น่ารักอยู่ทุกคนก็ happy
อืม
เด็กก็เองก็แบบ
อืม
happy คุณพ่อคุณแม่ก็ happy ที่ลูก happy เนี่ยครับ
อืมอืมคือเท่าที่ฟังแล้วเหมือนกับสิ่งที่คุณเพียวสัมผัสกับลูกศิษย์หรือว่าคนที่เข้ามาฝึกวาดรูปเนี่ยจะพบว่า คน จะมีจินตนาการ เราอาจจะไม่ได้เห็นวิธีการแสดงออกทางจินตนาการแต่ถ้าเขาได้มาวาดรูปเนี่ยเราจะได้เห็นทันทีอย่างน้องคนเมื่อสักครู่นี้คือเราก็ไม่คิดนะว่าจะมีนักเล่นบัลเล่ต์ที่มีสีผมสามสี
อืม อ่า
<laughs> ใช่ไหมคะเราเห็นจินตนาการเนาะ
ใช่ ใช่ครับ คือเหมือนพอเราโตเป็นผู้ใหญ่เรามีกรอบความคิดอะไรบางอย่างที่แบบ
อืม อืม
ครอบเราอยู่ว่าโอเคนักบัลเล่ต์ต้องชุดสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า ต้นไม้ต้อง มีใบสีเขียวเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
ค่ะ
เหมือนเรามี mindset อันนั้นอยู่ก็คือการสมมติว่าถ้าได้มาวาดรูปมันก็ได้ explore สิ่งที่เหมือนกับ out of everyday rules ไปอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับเสริมสร้างจินตนาการเงี้ยครับ อืม
เออพอฟังแบบนี้แล้วนะคือตอนแรกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยที่เพียวบอกว่าเอ้ยถ้าคุณอยากจะ เห็นอะไรแล้วเป็น inspire อยากได้ถ้าง่ายๆคือเราก็จะใช้มือถือถ่ายรูปเราก็จะได้รูปนั้นมาแต่ถ้าเราวาดเนี่ย มันจะได้อีกแบบหนึ่งนะแล้วเราก็อาจจะแบบใส่ความเป็นตัวเราจากสิ่งที่เราเห็นเช่นเมื่อสักครู่กับต้นไม้
อืม
เราอาจจะเปลี่ยนใบเป็นสีม่วงก็ได้ก็ฉันอยากให้ใบเป็นสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยแต่ฉันชอบส้มต้นนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ มันคือการใส่ความฝันของเราลงไปใส่จินตนาการของเราลงไปเอง ครับผม
อืม
เพื่อที่จะบางที
อืม
บางทีอาจจะไม่ได้แบบมี meaning อะไรเลยก็ได้แต่ว่าบางทีมันอาจจะมี
อืม
meaning ลึกๆที่เราไม่รู้ตัว
อืม
จะยกตัวอย่างอะไรดีเหมือนกับ มัน การที่เราอย่างที่พี่ต่ายพูดว่าถ้าอย่างสมมติว่าจะ paint ต้นไม้แต่มีใบไม้สีม่วงบางทีมันอาจจะ convey ความรู้สึกอะไร ลึกๆของเราออกมาอยู่ก็ได้ว่าเออรู้สึก
อืม อืม
so violet จังอะไรอย่างเงี้ยว่าทำไมมันถึงต้อง
อา
ม่วงอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าวันนี้เศร้าจังเลยวันนี้แบบเออวาดแบบใบไม้สีฟ้าเป็นแบบ
อืม
so blue
สีจะหม่นๆหน่อยอืม
ใช่ แล้วบางทีมันวาดออกมาแล้วปุ๊บ
อืม
เออเราก็เหมือนแบบได้แบบดึงเอาความรู้สึกลึกๆของเราอันเนี้ยออกมา มันก็ทำให้ เราสบายใจขึ้นโดยไม่รู้ตัวอาจจะเป็นอย่างนั้นเลยก็ได้แบบ subconsciously ครับ
ก็เป็นไปได้ถ้าฟังแล้วก็บางคนอาจจะฟังแล้วเอาการวาดรูปมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องใช้ความพยายามอะไรมากนี่คือฟังวันนี้คิดว่าหลายๆคนจะมีความรู้สึกว่าก็ลองดูก็ได้นะถ้าจะแนะนำให้ลองเลยละกันเนี่ย อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้คือกระดาษสีขาวใช่กระดาษสีขาวต้องจำเป็นกระดาษสีขาวไหมหรือมันวาดในอะไรก็ได้อะ
กระดาษจริงๆจริงๆวาดในอะไรก็ได้ใช่ครับแต่ว่าง่ายสุดเลยก็กระดาษแล้วก็ดินสอเริ่มจากดินสอกระดาษก่อนคือจริงๆสิ่งที่เราพูดไป
อืม อืม
เกือบทั้งหมดที่เราพูดมาก่อนนี้เราพูดถึงทักษะด้านความคิดเนาะคือยังไม่ได้พูดถึงทักษะด้าน skill ในการวาดรูปในการ
อืม
control กล้ามเนื้อในการใช้ เครื่องมือต่างๆค
อืมื
อในภาษาศิลปะเนี่ย ดินสอหรือว่าสีน้ำสีอะคริลิกสีเทียนทุกอย่างเนี่ยเรียกว่า media medium เป็น medium ถ้าหลายๆถ้าเป็นพหูพจน์ก็คือ media เหมือนสื่อนั่นแหละก็คือสื่อในการที่เราจะถ่ายทอด
อืม อืม
ความคิดของเราออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
media medium เนี่ยมีเยอะมากหลากหลายมากทั้ง traditional ก็คือพวกอย่างกระดาษปากกาสีน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดิจิตอลตอนนี้ก็คือมี iPad คนหลายคนก็ช่วงนี้มาหาเพียวก็บอกอยากวาดรูปใน
อืม
iPad จังอะไรเงี้ยก็คือเทคนิคของแต่ละ
อืม
media ก็จะต่างกันไปก็ต้องเรียนแยกกันไปว่าเราอยากจะใช้อะไรแต่ว่าถ้าให้เริ่มต้นเลย
อืม
basic ที่สุดเนี่ยก็ดินสอปากกา ดินสอกับกระดาษแค่นั้นเอง
อืม
ลองสเกจก่อนลอง บางคนมาถึงปุ๊บอยากวาดอะไรที่เหมือนแบบ เข้าใจนะว่ามีไอเดียเยอะในหัวอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีมันแบบอาจจะต้องแบบเริ่มจากอะไรที่เป็นชิ้นเล็กๆก่อน
อืม
อย่างเช่น อย่างเช่น กระถางต้นไม้ พอตเล็กๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อืมคือบางคนอยากจะวาดอะไรเดียไปเที่ยว
เอ อ่า
ไปเที่ยวทะเลมาอยากวาดทะเลที่มีต้นไม้มีชีวิตใต้น้ำซึ่งมันก็จะ detail เยอะใช่ไหม
ใช่มันก็ต้องค่อยๆฝึกคือถ้าคืออันเนี้ยพูดในสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำเลยแล้วกันคิดว่าเดี๋ยวจะเสียกำลังใจถ้าสมมติว่าเริ่ม
อืม อืม
ว่าคิด
ไม่เสร็จสักที
ภาพใหญ่ไว้อะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบเราเริ่มจากอะไรเล็กๆก่อนอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
จะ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 ง่ายกว่าเราค่อยแบบ
อืม
go bigger
จะเป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วยเห็นผลงานแล้วก็จะมีความรู้สึกว่าอ่ะไปต่อ การมีทักษะในเรื่องของความคิดต้องรู้ว่าโอเคเราจะวาดอะไรแล้วก็เลือกของการใช้เครื่องมือเมื่อกี้ก็บอกแล้วเครื่องมือมันมีหลากหลายค่อยๆพัฒนาไปตามเลเวลถ้าง่ายๆก็คือดินสอกระดาษนะคะ
ครับ อืม ใช่
จริงๆ ถ้าเอาประสบการณ์ส่วนอันนี้คือน้องเพียวก็เป็นอาจารย์เนาะมีลูกศิษย์มาเรียนแต่ประสบการณ์ส่วนตัวก็ฝึกเหมือนกันนะคะ
ครับ
ก็ลุยเลยค่ะ <laughs> ไปร้าน
อ่า
stationery ค่ะซื้อเลยค่ะแต่ก็ไม่ได้ซื้อชุดใหญ่นะตอนซื้อเข้าใจว่าปรึกษาน้องเพียวด้วยมั้งหรือจำไม่ได้แล้วเนอะคือแบบจะซื้อสีอะไรดีอะไรสักอย่างเนี่ยมันก็จะมีเซตเล็กเซตใหญ่
อ่า ใช่
ไม่ต้องไปลงทุนเยอะนะมันจะมีลงทุนแบบ
อ่า ใช่ใช่
น้อยๆก่อนดูว่าเราชอบที่จะทำไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ ใช่
งั้น
จริงๆถ้าให้แนะนำถ้าอยากทำสีเพียวว่าแนะนำสีน้ำ สีน้ำ
อ๋อ
เล็กๆก่อนอะไรเงี้ยมันจะ
อืมอืม
ราคาไม่แพงมากแล้วก็สามารถเหมือนแบบลอง explore ลองผสมสี ได้
อืม
ครับผมมันจะมีความ fluid กว่า
ส่วนตัวเนี่ยนะนี่ก็คือคุยส่วนตัวเลยใช้สีอะคริลิกนะแต่ว่าพอหลังจากเริ่มสนใจเรื่องพวกนี้ก็ไปเดินตามร้าน
อืม
paint ร้าน paint เขาจะมีสีน้ำที่มันเป็นถาดๆมันเป็นถาดๆเหมือนเครื่องสำอางเลยอะ <laughs> ในความเป็นผู้หญิงเราก็มีความรู้สึกถ้าเราพกตลับสีน้ำแบบนั้นไป มันก็จะดูแบบว่าสะดวกสบายดีเนาะยังไม่ได้ลองนะคะเดี๋ยวจะต้องหาโอกาสลองว่าแบบสีน้ำจะทำออกมา
อ่า อ่า
แล้วเป็นยังไงนี่ยังไม่เคยลองเลยลองแต่อะคริลิก
คือ nature ของสีน้ำมันเบากว่ามันจะทำงานเสร็จไวกว่าอะคริลิกมากอะคริลิกมันจะมี เนื้อมันจะหนืดกว่าใช่ไหมครับเวลา paint มันหนัก
อืม ค่ะ
stroke มันไม่แบบฟืดไปเหมือนสีน้ำ
แล้วมันเรื่องราวใหญ่โตด้วยค่ะต้องพกน้ำต้องพก
ก็เลยบอก
กระบอก
ใช่ใช่อีกหลอดหนึ่งก็ไม่ได้เบาๆก็นั่นแหละ
<laughs> ใช่ใช่
บอกว่าถ้าสมมติว่าเริ่มจากการสเก็ตก็คือใช้สีน้ำก่อนก็ได้ครับ
อืมอืมอืมถ้าสมมุติว่าเราเริ่มจากการคือทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยค่ะมันคือการบำบัดแหละส่วนตัวคิดว่าแบบนั้นแต่มันไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีปัญหาแล้วมาบำบัดเช่นบำบัดจากการปวดหัวการเหนื่อยล้าจากการทำงานบำบัดจากสิ่งแวดล้อมที่อยู่เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมไปนั่งวาดรูปเล่นๆมองว่าตรงเนี้ยคือการบำบัดได้เหมือนกัน
ครับครับ
ใช่ไหมคะมีคนมาแล้วก็แบบว่า
ครับ
มีมุมมองเปลี่ยนไปหรือว่าทำให้เกิดวิธีคิดที่เปลี่ยนไปจากการมาลองฝึกวาดรูปกับคุณเพียวบ้างไหมคะ
วิธีคิดเลยเหรอพิวว่าพิวไม่เคยคุยกับเขาดีขนาดนั้น
อืม
คิดว่าไม่เคยสัมภาษณ์ อะไรนะครับ
คือแบบเกิดเปิดความรีแลกซ์คือมาด้วยความอาจจะกลัวกังวลหรือว่าไม่ค่อยมั่นใจแต่พอทำแล้วเนี่ยพบว่าเฮ้ย มั่นใจสบายใจแล้วก็มองว่าการวาดรูปก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมยามว่างที่แบบ ทำเมื่อไหร่ก็ได้อะไรเงี้ยเคยมีคน
แล้วเรา ไม่เพียวไม่รู้ทัศนะของเขาแต่ว่าที่สัมผัสได้เลยอ่ะคือมาถึงปุ๊บแบบ เครียดรู้สึกแบบ
อืม
จับพู่กันแล้วมือสั่น แบบว่าไม่สามารถแบบ
อืม
control ได้แต่ว่าพอวาดไปเรื่อยๆมันก็
อืม
relax ขึ้น relax ขึ้นพอตอนจบเสร็จงานออกมา happy สบายใจผ่อนคลาย อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะต้องลองนะเอาจริงๆแล้วเนี่ยเราก็นำทฤษฎีมาเล่าแล้วก็นำประสบการณ์ตรงจากน้องเพียวที่สัมผัสกับนักเรียนมาเล่านะคะแต่ว่าถ้าใครอยากจะลองเข้าสู่วงการศิลปะบำบัดไม่ต้องมีปัญหาก็ได้นะก็คือใช้ศิลปะแทนที่จะเดินไปนั่งดื่มกาแฟอ่ะก็เปลี่ยนจากนั่งดื่มกาแฟเป็นนั่งวาดรูปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะเป็น
อยาก express
อีกหนึ่งทางออก
ความรู้สึกอารมณ์หรือเรื่องราวของตัวเองออกมาก็มาวาดรูปได้ครับจริงๆเพราะว่ามันคล้ายๆกับการเขียนไดอารี่นะ
นะคะ
การวาดรูปอ่ะ
แล้วก็ออกมาเป็นรูปวาดโอ้โห เดี๋ยวถ้าใครได้ดูเราใน YouTube กับใน Facebook เนี่ยเดี๋ยวจะขออนุญาตน้องเพียวเอาผลงานบางอย่างของน้องเพียวให้ผู้ชมผู้ฟังได้ดูด้วยนะคะขึ้นมาในวิดีโอนะคะวันนี้อยากจะฝากอะไรไหมสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาสู่วงการวาดรูปอาจจะเป็นแบบวาดรูปเพื่อบำบัดวาดรูปเพื่องานอดิเรกหรือว่าจะจริงจังเป็นมืออาชีพในอนาคตใครจะรู้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพียวว่าที่เพียวคิดที่คิดไว้นะคือคนส่วนใหญ่อะชอบโฟกัสกับ ผลลัพธ์ซึ่งมันไม่ผิดหรอกว่า
อืม
วันนี้เราตั้งใจว่าเราอยากวาดรูปนี้แล้วเรามีความคิดในหัวว่ารูปนี้มันจะต้องออกมาสวย perfect แบบที่เราคิด แต่ว่า ถ้าเราคิดอย่างนั้นอะแล้วเรา strict อยู่กับไอเดียนั้นมากๆอะแล้วพอเราวาดไปอะแล้วมันไม่เป็นไปตามที่เราคิดอะมันอาจจะเครียดกว่าเดิมก็ได้ก็อยากให้ทุกคนอะ พอได้ลองวาดรูปอะ ไม่ต้องไป มองถึงผลลัพธ์มาก โดยเฉพาะมือสมัครเล่นนะครับก็เริ่มวาดไปเรื่อยๆแล้วก็
อืม
enjoy process บางคนวาดไปแล้วก็บอกว่าโอเครู้สึกชอบวาดรูปแต่ไม่ชอบระบายสีอันนี้ก็คือความชอบส่วนตัวไม่ผิดไม่มีอะไรผิดเลยหรือว่าบางคนบอกไม่ชอบวาดรูปแต่ชอบระบายสีอย่างเงี้ยมันก็คือมันต้องลองดูมันคือการทดลอง experiment ว่าอะไรที่เหมาะกับเราคนบางคนที่อย่างที่บอกว่าชอบวาดรูปแต่ไม่ชอบระบายสีสุดท้ายเราก็คืออาจจะไม่ต้อง มาวาดรูปก็คืออาจจะไม่ต้องแบบ ไม่ต้องใช้เทคนิคสีน้ำเลยอาจจะค้นพบว่าโอเค medium ที่เราถนัดเนี่ยก็คือสีไม้ไม้ดินสอสีหรือไม่ก็แบบ charcoal ชอล์กอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องระบายไม่ต้องแบบไม่ต้องยุ่งกับน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นต้น
ค่ะ อ่ะงั้นก็ต้องลองค่ะไปลองกันนะคะแล้วถ้าเกิดใครได้ลองแล้วมีผลงานถ่ายรูปส่งมาให้พวกเราดูก็ได้นะคะเราจะได้มาแบ่งปันกันนะคะใครอยากจะไปติดตามผลงานของคุณเพียวมี Instagram ชื่อว่า Pure Create ใช่ไหม
เพียว ครับเป็นเพียวแล้วมีจุดแล้วก็ create ครับเพียวก็จะลงงานเป็นหลักว่าวาดรูปให้
คะ
Product อะไรบ้างให้แบรนด์อะไรบ้างอะไรเงี้ยครับงานคอมมิชชั่นมีอะไรบ้างหรือว่ามีเวิร์กช็อปพิเศษอะไรเงี้ยที่เธอจะแบบเปิดสอน ครับก็มาติดตามได้ครับ
ใครอยู่วัย PRIME ก็สามารถไปลองเวิร์กช็อปได้นะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่อาจจะทำให้คุณมีกิจกรรมยามว่างนะ แล้วก็มีผลงาน แล้วก็อาจจะไม่แน่นะคะ ต่อยอดเป็นอาชีพก็ได้นะคะ เพราะว่าจริงๆอาชีพใหม่ๆมันก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณเพียวโลกุตรานะคะ หรือว่า @pure.create นะคะ ที่มาคุยกับ
ครับผม
ค่ะ
ครับผมขอบคุณพี่ต่ายครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังด้วยติดตาม Make Everyday Your Prime ได้ทุกช่องทางค่ะ Facebook Instagram TikTok แล้วก็ YouTube ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Prime. Make every day your prime.
ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุดในทุกวันและทุกวัยกับศรีสุดา